รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น่ารักไหมคะตัวเล็กๆ <laughs> อุ้ย
ตัวเขาเล็กนิดเดียวเองนะฉันนะใครจะกลัวนะตัวเท่าชาเลย
ไปดูข้างใน
ตัวหนัก
ตัวหนัก
หนูแหละตัวหนัก
ขอเดิน
<laughs> ขอเดินนะคะ
ได้อุ้มไดโนเสาร์อุ้ย ไปดูข้างในไหมคะ
อะไรไม่แต่งหน้าสวยจัง
ใช่ แม่แต่งหน้าสวยจังเลยขอบคุณค่ะทำนี่นะคะก็จะสวยด้วยนะ
ติดไมค์ที่ชาไหมนะเสียสวยจังเลยอ่ะ
ชาอยากติดไมค์ไหมคะ อยากติดไหม
พี่มีติดไมค์ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีติดไมค์ไหมคะ
นิดนึง
ที่ตัวอ่ะ
ไม่ที่ตัวหรอคะ
อยากติด สวัสดี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนีเที่ยวกันนะครับวันนี้เราทั้ง3คนนะครับฟลุค นาตาลีและก็นาตาชานะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Pattaya Dinosaur Kingdom หรือว่าสวนไดโนเสาร์พัทยาที่นี่เนี่ยพิเศษยังไงบ้างน้องลีลองเล่าสิ
ใช่ลูก ที่นี่นะคะพิเศษมากนะคะเขาจะมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆด้วยแต่ว่าเอาว่าเรายังไม่พูดเยอะดีกว่าพี่ฟุกเราเข้าไปดูดีกว่าแต่จะบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ตื่นเต้นเลยเหรอ
อุ้ยณวันที่เรามาถ่ายอะค่ะยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะเรารีบมาเก็บภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วรีบพาหนูน้อยนาตาชามาหาไดโนเสาร์ใช่ไหมคะตื่นเต้นไหมคะเข้าไปดูเลยไหมคะ เอาไหม
ครับแต่ที่แน่ๆนะฮะไดโนเสาร์ที่นี่นะฮะตัวใหญ่เท่าจริงแล้วก็ขยับได้ด้วยนะจะเป็นยังไงจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ไปกันค่ะ
หนีเที่ยวกันค่ะ
ทำไมพูดเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลย
เอาอีกทีเลย
หนีเที่ยวกันค่ะ
ไป
เก่งมากค่ะไปค่ะ
ตัวนี้จะเป็นอาร์เจนติโนซอรัสค่ะหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ราชสีมาซอรัส
โอ้โหเท่อะอุ้ยเจ๋งอะเรามีของโคราชด้วยเหรอ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
จะมีกิจกรรมไดโนออกไข่นะคะ
ค่ะรู้สึกไหมมันขยับ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว T-Rex มีขนอย่างเงี้ยค่ะ
มีขนด้วยเหรอ
มีขนค่ะใช่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่าบนหัว T-Rex มีขน
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าดูแลตัวเอง
เราไปหาอะไรนะคะ
เนี่ยแม่
อะไรไม่รู้อ่ะ
dtac True 5G Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณพาและคุณพาจะเป็นคนพาเราเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และข้างๆคุณพานะคะไม่ธรรมดานะคะเพราะคือใครคะคุณพา
ค่ะนี่คุณตอนนะคะจะเป็น paleo artist นะคะเป็นนักวาดภาพประกอบสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วค่ะคือคุณตอนจะเป็นคนที่ออกแบบวาดภาพไดโนเสาร์ที่นี่ทั้งหมด
แล้วคุณตอนรู้ได้ไง
คุณตอนรู้ได้ไงคะ
ไดโนเสาร์ทุกตัวจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ
ใช่
พบฟอสซิลแล้วก็
ค่ะ
มีรอยพิมพ์ของผิวหนัง
อ๋อเราก็พอจะเดาออกว่าผิวหนังเขาน่าจะประมาณไหน
ใช่ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าไดโนเสาร์ทุกตัวที่เนี่ยค่ะได้รับการออกแบบมาตามหลักที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบจริงเลย
ก็คือเขาเจอตัวไซส์ไหนมันก็ออกมาเป็น
ใช่ค่ะคือคล้ายๆมากที่สุด
โอ้ไม่น่ามันใหญ่มากเลยดูคอยาวมากเลยเหมือนนาตาชาเลยไหมฮะ
ตัวนี้จะเป็นอาร์เจนติโนซอรัสค่ะหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะตัวนี้คือขนาดยาว 30 เมตรค่ะ
ก็ต้องแปลว่าค้นพบที่อาร์เจนตินา
ใช่ใช่ค่ะ
มันได้ชื่อว่าอาร์เจนติโนซอรัส
ไดโนเสาร์ร้องไงคะ
อุ้ยเรามีไดโนเสาร์ที่ไทยด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่ค้นพบในประเทศไทยค่ะ
มันชื่อว่าราชโอ้โหเท่อะ
ราชสีมาซอรัส
อุ้ยเจ๋งอะเรามีของโคราชด้วยเหรอโคราชเรามีไดโนเสาร์อะฮะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วไดโนเสาร์ถูกค้นพบในประเทศไทยก็มีค่อนข้างเยอะ
มีค่อนข้างเยอะเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากไดโนเสาร์ที่เราจะเห็นเงี้ยจะมีอยู่เงี้ยเต็มไปหมดเลยที่นี่นี่เอาแค่พื้นที่ก่อนดีกว่าพื้นที่นี่กี่ไร่ใหญ่แค่ไหน
พื้นที่ตรงนี้ราวๆประมาณ 50 ไร่ค่ะ
แบ่งเป็นอะไรประมาณไหนบ้าง
ก็จะมีโซนอย่างโซนแรกนะคะด้านหลังจะเป็นโซนอนุบาลไดโนเสาร์จะเป็นไดโนเสาร์ในวัยแรกเกิดค่ะก็จะมีสายพันธุ์ไทรเซราทอปส์มีคามาราซอรัสจะเป็นไดโนเสาร์ในวัยเด็กทั้งหมด
แล้วเขาก็จะมาเรียนหนังสือกันตรงนี้
ค่ะใช่
แบบนั้น
เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาวิวัฒนาการขึ้นไปนะคะ
ต้องเป็นผู้ใหญ่
ใช่แล้วก็โซนถัดไปก็จะเป็นโซนทุ่งหญ้าไดโนเสาร์
งั้นเดี๋ยวเราไปอะไรกันดีครับไปไหนก่อนดี
ก็เดี๋ยวพาน้องไปขี่ไดโนสกูตเตอร์ก่อนตรงนี้
ไดโนสกูตเตอร์
ใช่แล้วที่นี่จะมีกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อ๋อน้องชอบขี่อะไรพวกนี้มากเลยเขาเป็นคนชอบเล่นเนี่ยอ๋อ
ได้ค่ะ
ชอบมากแน่ๆเลยอันนี้คือที่บอกว่าเปิด 50% แปลว่ามันจะมีอะไรที่ไม่เปิดอีกเยอะเลยเหรอ
อีกเยอะเลยค่ะใช่คือจะเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมมีเครื่องเล่นเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อครับ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเราไปขี่ได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ถูกแล้วแล้วนี่คืออะไรจ๊ะ
มาขี่ไดโนเสาร์ไหมคะ
ชามาขี่แล้วกันไหม
เลือกตัวไหนดีคะ
พ่อสนุกกับลูกอีกอ่ะ ชามาขี่กับกาไหมคะ
มาเลยขี่ด้วยกันได้ค่ะ
กลัวมันเมาอ่ะ
มากลัวมันเมาเหรอไม่เมาหรอกลูก อู้ซิ่งเลยค่ะชาอยากซิ่งไหมคะ
ขึ้นกับแม่
อ่ะส่งต่อ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ คู่กาบ้างไหม
Let it go Let it go
Let it go เลยเหรอคะ
อันนี้คือราคาคือ100 บาท
ตัวนี้ไดโนสกูตเตอร์ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ราคา100 บาท
แล้วเล่นได้ปกติ
เล่นได้ก็ประมาณเกือบ10 รอบค่ะขับอยู่ในโซน
10 รอบ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราทำพิเศษฮะเราจะทำเป็นเหมือนเป็นรถกอล์ฟ
เบรกใช่ป่ะมีเบรกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเบรกถ้าจะเบรกก็คือปล่อยคันเร่งค่ะ
แต่เราจะนั่งตัวนี้ไปเที่ยวโอเคไหมคะโอเคนัชชาไปไหมนัชชาบอกเลยไปเที่ยวกันค่ะ
ไปเที่ยวกันค่ะ
โอเค
ไปเลยเหรอคะ
ไปเที่ยวไหม
อะไรนะคะ
เราไปด้วยไปด้วยกัน
ไปเที่ยวกันไปไหมคะพร้อมไหม
ไปไหม
ไดโนเสาร์ป้า
ไดโนเสาร์ป้า
ชาอยากจะเปลี่ยนมาอยู่กับการเมื่อไหร่ก็บอกนะคะไป
ไดโนเสาร์
ก็นำให้เลี้ยวขวานะคะทางนี้แม่มา
บาย
บายแมสคอตที่นี่นะคะเขาจะมีตัวไดโนเสาร์อะค่ะที่แบบเป็นแมสคอตเดินได้อย่างเงี้ยมาทักทายเด็กทักทายทุกคนอย่างเงี้ยค่ะสำหรับใครที่เป็นผู้ใหญ่หรือเด็กที่อยากถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ที่เดินได้ที่นี่เขาก็มีนะคะที่แบบเดินมาทักนะพี่ฟุกน่ารักดี
น่ารักดี
ว่าหลายคนอาจจะอยากถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ อาใส่ดูนะชาอ้ากับอุ้ยกับพริบตาด้วยแล้วฉันทำได้ไหมแต่นะชากับพริบตาแบบเขาได้ไหม ไหนก็ไดโนเสาร์กับพริบตานะ
สนุกที่สุดเลยเป็นการถ่ายรายการที่สนุกมากเลยเนี่ยชาว่าไหม
ลานทุ่งหญ้าไดโนเสาร์กินพืชค่ะ
ครับ
จะเป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชทั้งหมดนะคะ จะมีสายพันธุ์พาราซอโรโลฟัสมีอูราโนซอรัสมีแลมบิโอซอรัสก็เด็กๆสามารถมาเรียนรู้ได้ว่าแบบ สายพันธุ์ไดโนเสาร์ไหนกินพืชเป็นอาหารหรือแบบว่าค้นพบที่ไหนอะไรอย่างนี้
ราชาแบบนี้เขาไม่น่ากลัวเป็นไดโนเสาร์ที่เขากินผัก ใช่ไหม
แล้วก็จะมีกิจกรรมไดโนออกไข่นะคะ น้องๆสามารถใกล้ชิดกับไดโนเสาร์ได้
อุ้ยไปดูไดโนเสาร์ออกไข่กันไหมคะ
ยังไงล่ะคะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นสายพันธุ์ไทรเซราทอปนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ย่อลงออกไข่ค่ะ
อุ้ยมีย่อลงออกไข่ด้วยเหรอ
พิเศษสุดเพราะว่าเด็กๆสามารถใกล้ชิดกับหุ่นไดโนเสาร์ได้มากที่สุด
พิชาดูสิพี่เขาจะออกไข่นะ
เดี๋ยวจะออกไข่
อ๋อไข่ทางนู้นเหรอ
ใช่
อยู่นี่
เราไปดูเขาออกไข่
เขาจะนั่งลงยองๆออกไข่ค่ะโอ้ยออกไข่จริงๆเจ๋งอะ ไข่มันอยู่ในร่างกายเขาใช่ไหมคะ
อุ้ย น่าใช่เห็นไหม
ไข่หล่นลงมาปะ
สามารถให้น้องหยิบไข่ไดโนเสาร์ได้นะ
โอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยไหนโชว์สิคะไข่ไดโนเสาร์
ให้เลยค่ะ
ให้เลย
จะเอาอีก
จะเอา
อีก
โอ้โห
โอ้โห
ชาได้ไข่อีกแล้วคะ ขอบคุณค่ะยังขอบคุณพี่ไดโนเสาร์ยัง
ขอบคุณค่ะ
โอ้จะถือไหวยังไงล่ะคะตั้งหลายอันนะ
โอ้โหมีเยอะเลยคราวนี้
จะอยากไปเล่นเครื่องเล่นไดโนเสาร์ไหมคะ
เอา
เอาเหรอคะไป
พร้อมไปเล่นต่อไหมคะ มีไดโนรถไฟด้วยนะ
อุ้ยเอาไหมคะ
รถไฟไดโนเสาร์
เอาไหมคะ
ก็เดี๋ยวโซนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์นะคะ จะมี ไดโนไฟแล้วก็มีไดโนไรเดอร์นะคะให้เด็กๆได้ขี่
ไดโนไรเดอร์มันเหมือนไอดัมโบ้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ อยากขี่รถไฟไหมคะ
เอาค่ะ
ไปกันค่ะ
เดี๋ยวก็จะคอยยืนดูตรงนี้นะ
ไปกันค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดู
ก็คอยเชียร์ตรงนี้ เก่งจังเลยอ่ะ
สนุกไหมคะ
พอแล้วบอกนะ พอยัง
ไม่พอ
ยังไม่พอโอเค อันนี้นี่คือมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงครับ
ค่ะอย่างตัวนี้เป็นไดโนรถไฟนะคะค่าบัตรกิจกรรมอยู่ที่ 50 บาทค่ะใช่แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นไดโนไรเดอร์ที่เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
ผมเคยนั่งแล้วเนี่ย
ค่ะอันนั้นจะบัตรกิจกรรมราคา100 บาท
ก็คือเราจะนั่ง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะโยกอยู่กับที่ค่ะเดี๋ยวลองไปนั่งดูได้
แล้วที่นี่คือถ้าสมมติเป็นผู้ใหญ่กับเด็กราคาต่างกันยังไงครับ
ผู้ใหญ่กับเด็กตอนนี้ถ้าเป็นราคาคนไทยนะคะเด็ก100 บาทแล้วก็ผู้ใหญ่200 บาทค่ะ ใช่แต่ว่าน้องที่ความส่วนสูงต่ำกว่า90 เซนกับผู้สูงอายุ65 ปีขึ้นไปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เพราะว่า65 ขึ้นไปก็อาจจะเล่นไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ
มาเชียร์หลานอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับๆโอเคยิ้ม
เป็นกำลังใจให้เด็ก เดี๋ยวไปด้านนู้นไปขี่ไดโนเสาร์เพิ่มไหมคะ
ให้การขึ้นไหนคะ
ให้การนั่งไหนดีคะ
ให้การนั่งฝั่งชาเลย
ให้นั่งกับชานะ
จริงๆแล้วปกติตัวกิจกรรมเราอะค่ะจะจำกัดน้ำหนักที่60 กิโลกรัมคือคุณพ่อคุณแม่สามารถนั่งด้วยกันได้แต่ว่าน้ำหนักรวมต้องไม่
รวมต้องไม่เกิน60แม่เดี๋ยวชาจะกระโดดขึ้นไป
อุ้ยได้เลย
หนึ่ง
แล้วฉันจะขี่ไดโนกับแม่
สอง กระโดดอึ๊บ
ลอยได้เลย
ได้อ่ะ
พร้อมไหมคะ
อาชาร้องแบบก้าเลย
1 2
สู้เขาเลยนะเราสู้
การู้สึกไหมมันขยับ
การู้สึกไหมมันขยับ
กาขยับเยอะกว่าเยอะเลย เอาไหมเปลี่ยนคันไหม มาขึ้นของกาไหม
อุ้ยอุ้ยมันอ้าปากด้วย
อุ้ยมันอ้าปากด้วย
เยี่ยมไปเลยค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
เยี่ยมไปเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยเหรอคะ ถ้าเยี่ยมต้องยกมือยังไงดีคะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหโอ้โห ช้าก็ได้ยินกันค่ะ
ได้ยิน Frozen มันมีเพลง Frozen ด้วย
Let it go Let it go
ตัวนี้จะเป็นสยามโมซอรัสนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
แขนช้า
ได้ยังไงมันให้คนเดียวเลย
ว้ายโดนมือกาเลย
อยากให้อะไรต่อ
คือมาจุ๊บชา
เขามาจุ๊บชาจุ๊บ
จังนะแม่
แต่ว่าอะไรอะคะ
แม่สนุกมากเลยเหรอเนี่ย
สนุกมากเลยค่ะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก ลองเลย
อันนี้คือ baby ไทรเซราทอปอันนั้นคือ แม่แม่ไทรเซราทอป
อันนี้คือชาชา
อันนี้คือบาชาอันนี้คือกากานั่นแม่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 อยู่นี่
ทุกคนไดโนเสาร์ร้องยังไงคะ เราลองสู้มัน อุ้ยมี Let It Go เหรอ
ชาก็ได้ยินกันค่ะ
ได้ยิน Frozen มันมีเพลง Frozen ด้วย
Let it go Let it go
ไอห้องพวกนี้จะเป็นห้องอะไรครับ
เป็นคล้ายๆกับกึ่ง exhibition แหล่งเรียนรู้ค่ะ ก็จะมีไดโนเสาร์ที่คือจริงๆแล้วไดโนเสาร์มีขน ก็เลยจะกลายเป็นว่าเอาไว้โชว์ไดโนเสาร์ที่แบบ
ที่มีขน
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว T-Rex มีขนอย่างเงี้ยค่ะ
มีขนด้วยเหรอ
มีขนค่ะใช่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่าบนหัว T-Rex มีขน คือ T-Rex วัยแรกเกิดอะค่ะจะมีขนปก
อ๋อแล้วค่อยๆออกแล้วค่อยๆค่อยๆหายไป
ใช่ค่ะแล้วค่อยๆผลัดหายไป
โอ้ว้าวอะไรกันเนี่ยไม่เห็นรู้เลย
เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์สยามโมซอรัสนะคะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ค้นพบในประเทศไทยเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสยามโมซอรัสนะคะ
สยามโมซอรัส
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ค้นพบในไทยค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ว้าว
ขู่เลยเหรอลูกไหนขู่เขาอีกที
งั้นการแซงไปก่อนได้ไหม
ได้
ให้การนำหรือชานำ เดี๋ยวชาจะนำหรือให้การนำ
ชานำ
ชานำชานำไปเลย
ก้ากับชานำ
ฮะ
ก้ากับชานำ
ก้ากับชานำเหรอไปด้วยกันเลยเหรอได้สิ
สนุกที่สุดเลย
โอ้โห สนุกที่สุดเลยเหรอคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปหาเต่ากันนะคะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์นะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงหน้าเราจะเห็นว่ามีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นาชาอยากให้อาหารเต่าไหมคะ
อยาก
เฮ้ยมีสัตว์อะไรอยู่ข้างหน้าอีกอ่ะหมูจริง ๆ ด้วยนาชาข้างหน้านะมีนกอีมูด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูที่นาชาบอกอยากเจอใช่ไหมลูก
อันนี้เจ๋งอ่ะมีหมูมีเต่าน่าจะมีให้อาหารสัตว์แน่ๆเลยที่เนี่ย
สัตว์ดีใจไหมลูก
อุ้ยตายแล้วเจ๋งมากเลยอ่ะชาชอบที่สุด
นี่จะเป็นโซน mini zoo ค่ะ สามารถให้อาหารสัตว์ได้
โอ้ยเป็นโซนโปรดน้องนาตาชาเลย
อันนี้เป็นเต่าสุคาต้าค่ะ เป็นเต่ายักษ์
อันนี้ของหมูค่ะ
หมูตัวใหญ่มันแย่งกินแน่ๆเลย
ใช่ เอาไปลองให้มันไป ดีนะเนี่ยชาเขาโตแล้วนะ ถ้าเขาเป็นเด็กเขาไม่รู้เขาต้องหยิบกินเองแน่เลยอ่ะ แต่ดีแล้วเขาฉลาดมากตอนนี้เป็นของผู้ใหญ่
ตัวใหญ่ไม่เอา
นี่นะเห็นไหมเขาแบบเขาโอเคมากเลย
ไม่ได้ค่ะ
เขาแบบเขาไม่ขี่กันด้วยชาดูสิเขาเป็นพี่น้องกันนะเขารักกัน เห็นไหมเขาไม่แย่งกันด้วยตัวเขาไซส์ใกล้ๆกัน
แม่นะชาลองบ้าง
แม่ชอบจับ
ได้
แม่จับแขนชาเนี่ย
แล้วชาให้อ่ะเดี๋ยวแม่ล่อตัวอื่นให้นะชา
ให้กาช่วยไหมคะ เก่งลูก
โอ๊ย
สนุกเลยอะค่ะ
ไปแล้วให้ตัวไหนก็ได้ค่ะ
แม่จับแขนชา
ได้ยังไงมันให้คนเดียวเลย
อุ้ย
ให้
อุ้ย
ว้ายโดนมือกาเลย
อยากให้อะไรต่อ
ใบหมูสคิว
so cute
so cute เหรอคะ เหมือนชาเลยชาก็ so cute
ไก่สุกี้
ไก่ซิลกี้ใช่ชารู้จักด้วย
ไก่สุกี้
ใช่ อันนี้คือเต่าค่ะ
โอ้ยทำไมมันข้ามมา
เขาแบบเขาหิวเขาก็เลยเอามือจับเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยอาหารมันไม่ถึงน่ะ ฉลาดมากเลยดูสิเขาก็เลยคว่ำเลย อันนี้ส่วนที่เขาไปกินในนั้นเลย
so cute ชาดู
เขามาจุกชา
เขามาจุ๊บชาจุ๊บ เขาคิสชา
เราจะไปให้อาหารนกอีมูกันค่ะ
โอเค
เหงื่อชาออก
เหงื่อชาออกโห
มันร้อนอ่ะกาก็ร้อนชาก็ร้อนไม่แปลกหรอกกาก็เหงื่อออกเลย
แก้มแดง
ไปเราไปหานกอะไรนะคะ
นี่แม่
อะไรไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้นะชาเขาฝากกล้อง แว่น
จังนะแม่
แปลว่าอะไรอะคะ
ไม่บอกหรอกแปลว่าแม่จะพานาชาไปหานกอี
นี่ตรงบริเวณด้านหลังของเรานะฮะก็มีการขุดฟอสซิลซึ่งอันนี้เนี่ยก็รวมอยู่ในค่าเข้าแล้วนะฮะก็สามารถมาเล่นได้ตลอดเลยนะฮะ
เด็กโตหน่อยน่าจะชอบมันจะเหมือนแบบมีกระดูกไดโนเสาร์เนอะ
ใช่ก็คือเป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะฮะเขามีแบบ gift voucher มาให้ด้วยก็คือสามารถมาเข้าชมฟรีได้เลยนะฮะ
ว้าว
เดี๋ยวจะขึ้นให้เล่นตรงนี้ครับ
ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะแต่ว่าวันนี้นะชาชอบไหมคะสนุกไหมคะที่เนี่ยมีอะไรเยอะเลยอะกุ้ยเลยใช่ไหมคะ
ขอดูอาหารหน่อยค่ะ
ได้นะชาชอบเพราะมันมีอาหารสัตว์เยอะใช่ไหมคะก็จะแบบมีทั้งไดโนเสาร์นะคะขยับได้มีกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์ได้อะไรได้แล้วยังมีเครื่องเล่นเด็กด้วยแถมยังมี petting zoo อย่างที่พี่ฟุกบอกก็คือมาให้อาหารสัตว์ได้นะชาชอบไหมคะ
ชอบเลยค่ะ
โอ้โห
ชอบเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยเหรอคะแล้วเดี๋ยวนาชาอยากจะให้อาหารอะไรอีกไหมคะ
นกอีมูค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราปิดรายการไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพานาตาชานะคะและให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าให้อาหารนกอีมูเราให้กันยังไงนะพี่ฟุ๊ก ค่ะครั้งหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามรายการหนีเที่ยวกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการและพวกเราแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายนะคะบาย
โอ้ย
ไปคิวเชียร์ตรงนี้นะ
ค่ะ
โอเคก้าค่ะไปให้อาหารนกอีมูกันค่ะนาชาเขาขอเชียร์อยู่ข้างนอกค่ะ
กาก็รอข้างในรอบเหมือนกัน
<laughs> งั้นกาอยู่กับนาชานะอุ้มดูแม่นะ เอาทำไมล่ะให้ยืนใช่ไหม
กา ให้กาไปกับแม่
โอ้ให้กาไปดูแลแม่เหรอลูกขอบคุณนะคะ
ดูแลกาขอดูแลชาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ชาดูแลตัวเอง
ชาดูแลตัวเองเลยเหรอ โอ้เก่งจังเลย
แม่สนุกมากเลยเหรอเนี่ย
สนุกมากเลยชาก็ให้สิ
ชาก็ให้
ชาเทเลยรีบเทเข้าไปในนี้นะโอเคเทเลย
ไม่เลยคะ
เอ้ยไม่ได้ค่ะบ้า น่ารักมากเลยค่ะ ก็คือทริคนะคะ เวลาให้อาหารสัตว์อ่ะรีบเอาอาหารให้มัน เพราะว่าถ้ามันเดินตามเราหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาไม่ได้อยากจะตามเราหรอกเขาตามอาหารในมือเรา ถ้าเราไม่มีอาหารเขาก็จะไม่ตามนะคะ เราก็รีบเอาอาหารให้
เพิ่งสังเกตว่าขาเขาพลิกเหมือนเข่าอยู่คนละด้านกับเราอ่ะ เข่าเขาไปข้างหลังอ่ะ
บ๊ายบายเนาะกินให้อร่อยนะ มาให้อาหารปลากันค่ะ อุ้ยเต่าเต็มเลยนะชาเป็ดด้วย
อยากให้เราจะพาไปเที่ยวไหนบอกกันได้นะคะ ไปแตะได้ไหมอ่ะ
ไปแตะได้ไหมว้าว เอาดูมันขี้อ้อนจังเลยอ่ะ เหมือนเด็กน้อยนะ ตอนนี้คือเขา
กินนมเหมือนชาเลย
ใช่เลย
กินนมเหมือนนาตาชาเลย
เหมือนนาตาชาเลยเหรอ วันนั้นอันนั้นน่ากินเขาน่ากินกว่าอยู่ ให้เป็นเสือกินคนนั้นก่อนน่าจะเนื้อเยอะกว่า คือตัวเล็ก
นี่คือวันพักผ่อน
ตัวใหญ่เป็นยังกับม้า
เราเข้ามาอยู่ในกรงเสือนะคะเลยบอกว่าขอไกลๆจริงๆพี่เขาบอกว่าเลี้ยงแล้วเชื่องนะคะ เข้าใกล้ได้นะคะ แต่ว่า ด้วยความสบายใจ ก็แค่ขอยืนตรงนี้แต่เขาก็ดูแบบดูไม่ aggressive